สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel PEEPO PLUS ก็สำหรับคลิปนี้นะคะปีโป้ก็อยากมาพูดถึงประเด็นของ Frozen นะคะแฟนๆ Frozen เนี่ยตอนนี้ยังอยู่ Arendelle อยู่ไหมหรือว่านอกใจ Arendelle ไปอยู่ที่อื่นแล้วล่ะคะ ก็มีประกาศอย่างเป็นทางการอย่างที่เราเคยได้รับรู้รับฟังกันมานะว่า Frozen เนี่ยประกาศไปต่อในภาคที่ 3 เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ทุกๆคนรู้ไหมว่าภาคที่ 3 ยังไม่ทันออกฉายเลย มีข่าวแล้วนะคะว่าภาคที่ 4 เนี่ยอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาแล้วแล้วก็ไม่ใช่ข่าวลือด้วยเป็นข่าวที่ยืนยันจริงๆ โดยผู้กำกับแล้วก็ทีมงานสร้างเลย โดยทีมงานสร้างเนี่ยได้ให้ข้อมูลนะคะว่า Frozen ในภาคที่ 3 เนี่ยหนังจะมีสเกลที่ใหญ่ขึ้น ซึ่งสเกลจะใหญ่ขนาดไหน จะใหญ่เทียบเท่า Avenger Infinity War กันเลยทีเดียว และไม่พอเท่านั้น ทำไมเขาถึงพัฒนาบทภาค 4 ไปพร้อมๆกับภาค 3 ก็นั่นเป็นเพราะว่าบทในภาคที่ 3 และภาคที่ 4 เนี่ยจะต่อเนื่องกันโดยทันทีเลยค่ะ ซึ่งเป็นภาคเหมือนแบบภาคยาวที่แบ่ง part ออกมาเป็น 2 part อะอารมณ์เหมือน Avenger Infinity War แล้วก็ Endgame คือมันจะยิ่งใหญ่มากขึ้น อลังการมากขึ้น แล้วก็น่าจะมีอะไรมากขึ้นอีก ซึ่งถ้าสิ่งที่เราเห็นในภาค 2 เนี่ยเราว่ามันใหญ่แล้ว ภาค 3 และภาค 4 จะให้คุณได้มากกว่านั้นอีก ภาค 2 เนี่ยมีการขยายความเรื่องของพลังของ elsa นะว่าที่มาเป็นยังไง แล้วแหล่งกำเนิดต้นกำเนิดจริงๆของ elsa เนี่ยมาจากไหน เราก็ได้รับรู้แล้วว่าจริงๆเนี่ยเธอเป็นชาวนอร์ทาร์ดานะคะแม่เธอก็ด้วย ซึ่งมองเลยว่า Frozen เนี่ยเป็นแฟรนไชส์ที่แข็งแกร่งมาก สามารถยืนพื้นด้วยตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องโหนแฟรนไชส์ใดๆเลย ซึ่งเจ๋งมากๆ นอกจากนี้ยังมีตอนสั้นพิเศษมีพอดแคสต์มีอะไรต่างๆออกมา ซึ่งบอกเลยว่ามันขยายเรื่องราวจักรวาลได้เยอะมากจริงๆ แล้วเราก็อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าภาค 3 และภาค 4 เนี่ยเราจะได้พบกับอะไร ที่แน่ๆเลยเนี่ยเราคิดว่าน่าจะมีสิ่งมีชีวิตอื่นๆอีกนะคะ ที่มีพลังเหมือน elsa ไม่ใช่พลังน้ำแข็งนะ แต่หมายถึงว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่มีพลังและในเรื่องเนี่ยเราน่าจะได้พบกับสิ่งเหล่านั้น เพราะว่าถ้าเขาพูดว่าสเกลมันจะใหญ่เทียบเท่ากับ Infinity War กับ Endgame เนี่ยมันจะต้องมา way นี้แหละ way ที่ต้องมีตัวละครที่มีพลังเพิ่มขึ้น อาจจะเป็นตัวร้าย สิ่งที่เราอยากได้เนี่ยเราอยากได้ตัวร้ายแบบดาดเดือดเลยอยากได้ตัวร้ายแบบ Maleficent Ursula Evil Queen เงี้ยอยากได้แบบนั้นเลยมาแบบต่อสู้ปล่อยพลังบุมบามนะคะ แล้วอะไรบ้างที่สามารถเป็นไปได้ หนึ่งเลยที่พี่โป้คิดเนี่ย anna มีสิทธิ์มีพลัง คือ anna ก็เป็นตัวละครที่ทุกๆคนเนี่ยชอบนะไม่น้อยไปกว่า elsa เลย คือการที่เราสืบสายเลือดกันทั้งพี่ทั้งน้องพ่อแม่ต่างๆมันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่เข้าตัว anna ไปบ้างแหละ DNA หรือ ยีนอะไรต่างๆมันต้องเข้าไปในตัว anna บ้างแหละก็เลยคิดว่า anna เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะมีพลังแต่อาจจะไม่ใช่พลังน้ำแข็งหรอกแต่อาจจะอันนี้คือการคาดเดาที่มีความเป็นไปได้นะไม่ได้ confirm นะทุกคนเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเก็บความใส่ไฟนะจ๊ะ <laughs> เผยแพร่ข่าวออกไปอย่างมีสติด้วยนะฉันไม่ได้ confirm ว่ามันเป็นจริงแต่ว่าเป็นการชวนคุยถกประเด็นนะจ๊ะเพราะว่าในภาคนี้ถ้า anna ไม่มีพลังจริงๆเนี่ย anna จะกลายเป็นตัวละครที่จืดเลยนะภาคที่แล้วก็รู้สึกแบบแอบจืดอ่ะเหมือนแบบจมไปเลยทุกคนสนใจสเกลพลังของ elsa แล้วก็ที่มาของพลังมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ทำให้ anna มีพลังเนี่ยก็ไม่น่าจะใช่อะไรที่แปลกขอแค่เหตุผลรองรับเนี่ยมันดีพอก็น่าจะโอเคแล้วถูกไหม ตัวละครใหม่ แน่นอนว่าเราจะต้องเจอกับตัวละครใหม่ทั้งฝั่งดีแล้วก็ฝั่งร้ายฝั่งร้ายเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่เนรมิตขึ้นมาใหม่อย่างแน่นอน แล้วก็ต้องเป็นตัวที่มีความสำคัญกับเส้นเรื่องมากพอที่จะส่งผล กระทบบางอย่างทำให้ elsa เนี่ยต้องออกไปสู้หรือว่าทำให้แอเรนเดลแล้วก็ชาวนอทาร่าเนี่ยมาเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อสู้อีกครั้ง ก็ดูดีเหมือนกันนะภัยคุกคามอาณาจักรแล้วเราก็ต้องสู้เพื่ออาณาจักรมีความเป็นไปได้ เพลง อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนเนี่ยคาดหวังกันมาตลอดเลยเพราะว่า Let It Go นะจ๊ะปล่อยมันไปสร้างปรากฏการณ์ทั่วโลกฮิตร้องได้เพลงเพราะคนเปิดฟังบ่อย เป็นตัวชูโรงที่ทำให้ Frozen เนี่ยสามารถอยู่มาได้จนทุกวันนี้เลยจริงๆเพราะเพลงปล่อยมันไปเลยซึ่งก็ต้องยอมรับว่าแม่งดีจริงๆเว้ย ก็ต้องมาดูกันว่าเพลงในภาคเนี่ยมันจะบิ้วแค่ไหนแล้วมันจะติดหูป่ะเพราะว่าเพลงภาคที่แล้วรู้สึกว่ามันยังแปลกมันยังปแล่มปแล่มมันฟังได้มันย่อยง่ายมันอยู่ในหัวแต่มันอาจจะไม่ได้เป็นเพลงที่เราไปเปิดฟังบ่อยเหมือน Let It Go อ่ะนึกออกไหมมันยังมีความแบบเป็นเพลงที่แปลก แต่ก็นะมันเป็นเพลง feel การ์ตูน Disney มันก็ต้องมีความแปลกฉีกออกมาอยู่แล้ว และอีกสิ่งหนึ่งเลยนะที่ทุกๆคนเนี่ยคาดหวังและตั้งตารอมาก costume ของ elsa costume elsa เนี่ยกระเทยซื้อมากผู้หญิงเด็กผู้ชายโตไปเป็นกระเทยหมดเพราะ elsa เนี่ย <laughs> คือชุดสวยจริตจักร anna จริตมาก ชอบหลายๆคนชอบ ว่าเป็นตัวโปรดนั่นแหละแล้วก็ชุดในแต่ละภาคเนี่ยสวยมากขนาดว่าเป็นภาคแบบ ภาคพิเศษตอนสั้นๆนะชุดยังเลิศเชิดเลย แล้วภาค3เนี่ยจะยอมเขาได้ไงมาแน่ค่ะชุดสวยๆแบบอลังการที่ใช้แบบพลังน้ำแข็งเสกเราก็ต้องมารอดู costume กันเพราะว่า costume สุดท้ายที่เราเห็น elsa ในภาค2เนี่ยจึงมากกระเทยมากกระเทยเยี่ยวเล็ดปิดออกมาเลย เพราะงั้นเราต้องมาดู costume กันค่ะ แล้วก็สุดท้ายเลยที่อยากจะพูดถึงเนี่ย เนื้อเรื่องเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรเกี่ยวกับตำนานค่ะ เกี่ยวกับเรื่องเล่าในตำนานลึกลับอะไรต่างๆ เพราะนี่รู้สึกว่าการที่หยิบเรื่องเล่าในตำนานอะเอามาเล่นเป็นบทอะเรารู้สึกว่ามันมีความ Impact นะทุกคนจะมีความแบบเฮ้ยตำนานที่เขาเชื่อกันมานานหวาดกลัว แล้วก็ต้องเล่นเล่นกับมันอะเรารู้สึกว่าเอ้ย ถ้าตำนานมันกลับมาเป็นอีกครั้ง หรือว่าตำนานเนี่ยมันมีผลกับเส้นเรื่อง มันก็น่าจะ Impact มากขึ้น ซึ่งสิ่งนี้เราอาจจะได้พบใน Frozen 3 และ 4 ไม่มีอะไรจะพูดแล้วอะรู้สึกว่าทั้งหมดคือสิ่งที่คาดเดาไปหมดแล้ว แล้วทุกๆคนล่ะคะ คาดเดากันไว้ทางไหน แล้วอยากให้ Frozen ภาค 3 และภาค 4 เนี่ยมีอะไรบ้าง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยค่ะ ก็จากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เอาไว้ดูคลิปใหม่ๆจาก PEEPO Plus กันนะคะ โอเค พูดมาเยอะแล้ววันนี้ก็นี่เลยค่ะ คลิปทั้งหมดที่เคยทำนะคะ ชอบแบบไหนก็จิ้มไปดูเลย หวังว่าจะมีสคริปต์ที่ถูกใจจนกด subscribe เอาไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป บ๊ายบาย